แล้วทีนี้แตงโมเขาก็เลยน่าจะหวานหวานค่ะ แตงโมเขาก็เลยหวาน บ้านเรามันจืดหน้าฝนค่ะ คุณทีทำงานอยู่ภาคใต้เหรอคะ อยู่ไกลบ้านคุณทีไหม เห็นทำวันเสาร์ด้วยนี่คะทำวันเสาร์ด้วยเหรอ ทำอยู่ที่ใต้ครับ อยู่ไกลจังเลยเนาะ ภาคใต้อากาศก็ดีอยู่ค่ะ ทะเลก็เยอะ ทะเลก็สวย หยุดวันอาทิตย์วันเดียวเหนื่อยแย่เลย <laughs> วันอาทิตย์ก็นอนอิ่มๆเลยค่ะ โอ้ข้างนอกลมแรงมากเลย ที่จริงดูอะไรอุณหภูมิอากาศเนาะสภาพอากาศมัน 30%จะมีฝน ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกไหม อันหนึ่งอันนี้ให้หนึ่งมะเขือให้แล้วครับ นึ่งมะเขือน่าจะสักประมาณ 20 นาทีได้ อากาศดีครับ อากาศดีค่ะ
มาก
32 อีก 3 นาทีก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะคุณที ขอบคุณมากนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนคุยด้วยมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ครับผม <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขนาดมีลมก็ยังแดดก็ยังเปรี้ยงๆอยู่เลยข้างนอก ดูจากไอ้นี่ <laughs> ดูจากหน้าต่างเนาะ เดี๋ยวนึ่งมะเขือก็จะสุกพอดีอีกสักพักค่ะ เราก็เอา อันนี้จิ้มดูค่ะนะใกล้จะสุกแล้ว ถ้ามันนิ่มๆก็แสดงว่าใกล้จะสุกแล้วค่ะ นี่เห็นไหม <laughs> นี่ใกล้จะสุกแล้ว ถ้าเราทิ่มถ้ามันทะลุก็แสดงว่าใกล้สุกแล้ว สุกง่ายเนาะเวลาเรานึ่ง ร้อนมากร้อนมากค่ะ ก็30เท่าไหร่นะ31 32นี่แหละค่ะคุณทีแต่ว่ามันแดดคือไหม้เลย แดดร้อน อยากไปเที่ยวอีกอยู่ค่ะ อยากไปเที่ยวทะเล อะไรนะ เกาะ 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 เกาะตาเกาะยายเหรอ อยู่ที่ไหนนะจำอยู่ภูเก็ตเนาะเกาะตาเกาะยาย ที่เป็นหินนะคะหินตาหินยายเหรอเขาเรียกลืมแล้วคือมันนานแล้วเนาะ อากาศดีดี